สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ channel ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาขายสกุชชี่นะคะล็อตที่1นะคะ มาดูราคา 10 บาทมาดูราคา 10 บาทกันเลยนะคะ ราคา 10 บาทนะคะ ราคา 10 บาทนะคะ ก็จะมี 2 ชิ้นค่ะ เป็นมินิปังปอนกับเต้าหู้สีเขียวนะ มีราดซอสนะคะ นี่มาดูชิ้นแรกนะ นุ่มๆไม่ slow นะคะ นี่นะคะ ชิ้นละ10 บาทนะ มาดูราคา 20 กันเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นราคา 20 บาทนะคะ มาดูชิ้นแรกเลย ก็จะเป็นบันออนเซนนุ่ม slow มากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นไข่ค่ะ มีอยู่หน้าเดียวนะ ชิ้นละ 20 บาทนะคะ มาดูราคา 30 ค่ะ ราคา 30 นะคะ ก็จะมีเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นดีกว่านะ ชิ้นละ 30 มีไอติมนะคะ ไอติมสองก้อนนะ มีอยู่กี่ชิ้นเอ่ย มีอยู่ 6 ชิ้นนะ มาดูก็มีสีประมาณนี้นะ นี่มีสีประมาณนี้เนี่ย มีสีชมพู สีชมพูกับสีเหลือง สีชมพูกับสีเขียว สีม่วงกับสีชมพู สีน้ำตาลกับสีเหลือง สีชมพูกับสีเหลืองนะคะ นี่นะคะจะรีวิวคร่าวๆนะคะ นี่นะนุ่ม slow มากๆเลยค่ะ slow ทุกชิ้นนะคะ ขออนุญาตบีบนะคะค่ะชิ้นนี้นะคะ ราคา 30 บาทนะคะ มาดูราคา 30 บาทต่อไปเลยค่ะ ก็จะเป็นไอติมนะคะ เหลืออยู่สีเดียวนะ เป็นสีเหลืองนะคะ นี่นะ slow มาก นี่นะ slow มากๆเลย มาดูชิ้นต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นซาลาเปานะคะ นี่นะมีอันนี้ แล้วก็อันนี้
วิวหาจานพอจะกินข้าวไปวิวกินข้าว
แล้วก็อันนี้นะคะ
ทำอะไรกันน่ะ
ดูหนัง
แล้วก็อันนี้นะ เป็นซาลาเปากูเดทามะนะ มีอยู่2หน้านะคะ หน้าตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะ นี่มี2หน้า
มีหอมไหม
สโลว์เป็นตัวนี้นะ นี่นะ ราคา 30 บาท มาดู 40 นะ ราคา 40 นะ จะเป็นขวดนมนะคะ เหลือตัวเดียวนะนุ่มสโลว์สีชมพูนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวให้ ID Line ไว้ใต้คลิปนะ บ๊ายบาย